แผ่นดินไหวเล็กๆที่สอนใจ เสียงเตียงสั่นเบาๆตอนตี 5ฉันลืมตาตื่นขึ้นมาในความเงียบ รู้ทันทีว่าเป็นแผ่นดินไหว ในญี่ปุ่น แผ่นดินไหวไม่ใช่เรื่องแปลก บางทีวันหนึ่งเกิดหลายครั้ง เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง จนผู้คนที่นี่ไม่ได้ตื่นตระหนก แต่กลับยอมรับมัน ว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิต ฉันนอนนิ่งๆ รู้สึกได้ถึงแรงสั่นไหว แล้วใจกลับคิดถึงความจริงว่า ชีวิตเราก็ไม่ต่างจากโลกใบนี้ ไม่มีอะไรคงที่ตลอดไป วันนี้มั่นคง พรุ่งนี้อาจสั่นสะเทือน แต่ในความไม่แน่นอนนั้นเอง ทำให้เราเรียนรู้ว่า ทุกลมหายใจมีค่ามากกว่าที่คิด พายุฝนที่มาและไป หน้าต่างบานเล็กมีเสียงฝนกระทบทีๆ กลางคืนที่ญี่ปุ่น บางครั้งพายุแรงจนต้นไม้โค้งไหว เสียงลมพัด เหมือนคำเตือนจากธรรมชาติ ว่าไม่มีใครสามารถควบคุมสิ่งนี้ได้ ฉันนั่งมองไฟถนนสั่นไหวเพราะแรงลม แล้วคิดว่าชีวิตเราก็คล้ายกัน บางวันสงบเหมือนลมอ่อนๆ บางวันปั่นป่วนเหมือนพายุ แต่ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน พายุก็ผ่านไปเสมอ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือใจของเรา ว่าจะเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง ในพายุ ฉันไม่ได้เจอความน่ากลัวเท่านั้น แต่ยังเห็นความเข้มแข็งของผู้คน คนญี่ปุ่นเตรียมอาหาร น้ำดื่ม ไฟฉาย และนั่งรอพายุสงบอย่างเงียบๆ ฉันได้เรียนรู้ว่า ความสงบใจคือเกราะป้องกันที่แท้จริง มากกว่าหลังคาหรือผนังที่หนาแน่น น้ำท่วมและดินถล่ม บางครั้งฝนตกต่อเนื่องหลายวัน น้ำก็เอ่อจนท่วมถนนเล็กๆ ข่าวประกาศเตือนว่าอาจมีดินสไลด์ ฉันมองออกไปยังภูเขาที่อยู่ไม่ไกลนัก แล้วใจสงบลงอย่างประหลาด เพราะฉันเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่กว่าธรรมชาติ ไม่ว่าบ้านจะใหญ่แค่ไหน รถจะหรูเพียงใด ถ้าดินไหว น้ำหลาก ทุกสิ่งก็เล็กลงทันที ธรรมชาติไม่ได้โหดร้าย แต่มันสอนเราว่า อย่ายึดติด เพราะสิ่งที่มั่นคงที่สุด คือการรู้จักวางใจให้นิ่ง ฉันจึงเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆมากขึ้น เช่น การได้จิบชาร้อนๆ ขณะฝนตก หรือการนอนฟังเสียงหยดน้ำกับคนที่เรารัก สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้กลับยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีอะไรแน่นอน นอกจากความไม่แน่นอนค่ะ อยู่ในญี่ปุ่นมานานพอ ฉันเรียนรู้ว่า ไม่มีอะไรแน่นอน คือความจริงที่มั่นคงที่สุดค่ะ ทุกแผ่นดินไหวเล็กๆ ทุกพายุที่มาแล้วผ่าน ทุกข่าวเตือน น้ำท่วม หรือดินถล่ม คือบทเรียนที่ทำให้ฉันเข้าใจว่า ชีวิตก็เช่นเดียวกัน เรามักคิดว่าเราจะได้เจอกันอีก เราจะมีวันพรุ่งนี้เหมือนเดิม แต่ธรรมชาติสอนว่า ไม่มีใครรู้เลยค่ะ แทนที่จะกลัว ฉันกลับรู้สึกซาบซึ้ง ซาบซึ้งที่วันนี้ยังมีโอกาสพูดคำดีๆ ยังมีโอกาสกอดคนที่รัก ยังมีโอกาสหายใจรับอากาศเย็นๆ เมื่อเข้าใจความไม่แน่นอน เราจะใช้ชีวิตอย่างมีค่ามากขึ้นค่ะ และนอนหลับด้วยหัวใจที่สงบ แผ่นดินที่สั่นสะเทือนหัวใจ เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ดังขึ้น มีแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ คนญี่ปุ่นรอบตัวฉันไม่มีใครตื่นตระหนก พวกเขาเพียงหยุดนิ่ง รอฟังข่าว แล้วกลับไปใช้ชีวิตต่ออย่างสงบ ฉันแปลกใจ แต่ก็เริ่มเข้าใจ เพราะการสั่นสะเทือนไม่ใช่สิ่งที่หยุดได้ สิ่งที่หยุดได้คือใจของเรา แผ่นดินไหวที่สั่นไหวทุกวัน คือครูที่สอนว่าชีวิตไม่เคยมั่นคง แต่ถ้าใจเรานิ่งพอ เราก็จะผ่านมันไปได้เสมอ พายุที่พัดใจให้สงบ วันหนึ่ง พายุใหญ่พัดเข้ามา ลมแรงจนต้นไม้แทบหัก เสียงฝนกระหน่ำ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพื่อนบ้านปิดหน้าต่างหนาแน่น แล้วนั่งจิบชาร้อนอย่างใจเย็น ตอนนั้นฉันรู้เลยว่า มนุษย์เราไม่อาจห้ามพายุ แต่เราสามารถเลือกว่าจะรับมืออย่างไร แทนที่จะโวยวาย พวกเขาเลือกความสงบ แทนที่จะกลัวจนทำอะไรไม่ถูก พวกเขาเลือกเตรียมพร้อมและยอมรับ และในความเงียบนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงใจตัวเองชัดขึ้น พายุไม่ได้พัดมาเพื่อทำลายเท่านั้น แต่มันยังพัดความฟุ้งซ่านออกไปด้วย น้ำท่วมที่สอนให้เห็นคุณค่า หลายครั้งที่ฝนตกหนักไม่หยุด น้ำค่อยๆเอ่อขึ้นมาตามถนน ผู้คนเดินลุยน้ำอย่างใจเย็น ไม่มีเสียงโวยวาย ไม่มีความวุ่นวาย มีเพียงการช่วยเหลือและรอยยิ้มบางๆ ฉันเห็นเด็กๆถือถังน้ำไปช่วยตักออก เห็นคนแก่เปิดประตูแจกข้าวปั้นให้คนที่ผ่านไปมา แม้จะเป็นเวลายากลำบาก แต่กลับเห็นน้ำใจที่ไหลแรงไม่แพ้น้ำท่วม น้ำที่มากเกินไปทำให้เข้าใจว่าสิ่งใดในชีวิตก็อาจล้นจนเกินจำเป็น สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเก็บกัก แต่คือการปล่อยให้ไหลไป แล้วเราจะเหลือเพียงสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ดินที่ถล่มใจให้เบา ข่าวเตือนดินสไลด์ดังขึ้นหลังฝนตกยาวนาน ภาพภูเขาที่ถล่มลงมาทำให้ฉันใจหวิว เพราะทุกสิ่งที่เคยคิดว่ามั่นคง กลับหายไปได้ในพริบตาเดียว แต่นั่นแหละ คือความจริงของชีวิต เราไม่อาจควบคุมดิน น้ำ ลม และไฟ และเราไม่อาจควบคุมความตายได้เช่นกัน ดินที่ถล่มทำให้ฉันรู้ว่า การแบกทุกอย่างไว้ ไม่ทำให้มั่นคง แต่กลับทำให้ใจหนัก สิ่งที่เราทำได้ คือวางและเบา เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครเอาอะไรไปได้เลย นอกจากใจที่สงบในวินาทีสุดท้าย ใบไม้ร่วง ในสายลมเย็นของฤดูใบไม้ร่วง ฉันมองเห็นใบไม้สีทองค่อยๆหล่นจากกิ่งสูง มันไม่ได้ต่อสู้ ไม่ได้ต้านทาน เพียงแค่ปล่อยให้ลมพาไป ใบไม้สอนว่าการจากไปไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเปิดพื้นที่ว่างให้สิ่งใหม่เข้ามา คืนนี้ หากคุณมีสิ่งใดที่ควรปล่อยวาง ลองปล่อยมันเบาๆ เหมือนใบไม้ที่ร่วงลงสู่พื้น กลีบดอกที่โรย ฉันเดินผ่านดอกไม้ที่เคยเบ่งบาน เต็มที่ วันนี้กลีบอ่อนบางค่อยๆโรยลงบนพื้นหิน ความงามไม่ได้หายไป แต่มันเปลี่ยนรูปร่าง จากความงามบนกิ่ง ไปสู่ความงามที่ประดับพื้นดิน กลีบดอกที่โรยบอกฉันว่า สิ่งที่หมดเวลาไปแล้ว ก็ยังมีค่าในแบบของมัน เช่นเดียวกับชีวิต ที่แต่ละช่วงล้วนมีความหมาย สายน้ำที่ไหลต่อ ฉันหยุดที่ลำธารเล็กๆ หลังฝนใหญ่ สายน้ำพัดผ่านก้อนหิน ไม่เคยหวนกลับ แต่น้ำที่ผ่านไปแล้ว ก็ทำให้ดินเบื้องล่างอุดมสมบูรณ์ สายน้ำบอกว่า การจากลาไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือการส่งต่อสิ่งดีไปข้างหน้า คืนนี้ หากคุณคิดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ขอให้เชื่อว่า มันกำลังหล่อเลี้ยงวันพรุ่งนี้อยู่เสมอ ความเงียบที่เหลืออยู่ เมื่อใบไม้ร่วง กลีบโรย น้ำไหลผ่านไป สิ่งที่เหลือคือความเงียบสงัด แต่ความเงียบนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือพื้นที่ให้หัวใจได้พัก เหมือนผืนดินที่ว่าง พร้อมรอการเติบโตครั้งใหม่ คืนนี้ ถ้าคุณรู้สึกถึงการสูญเสีย ลองมองมันเป็นพื้นที่เพื่อสิ่งใหม่ จะได้เข้ามาเมื่อถึงเวลาค่ะ การสนทนากับตัวเอง ในคืนที่เงียบสงัดที่สุด ฉันมักหยิบสมุดเล่มเล็กขึ้นมา เขียนทุกความคิดที่อยู่ในใจ บางครั้งมันคือความกลัว บางครั้งคือความฝันที่ยังไม่กล้าบอกใคร และบางครั้งก็เป็นเพียงคำขอบคุณ การได้คุยกับตัวเองผ่านตัวหนังสือ ทำให้ฉันเห็นว่าความเงียบไม่ใช่การไร้เสียง แต่มันคือพื้นที่ให้หัวใจเราได้พูด และทุกครั้งที่เขียนจบ ใจฉันก็มักจะเบาขึ้นเสมอ เหมือนเพื่อนได้รับฟังโดยไม่ตัดสิน เสียงหัวใจในคืนสงัดเงียบ มีบางคืนที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นชัด ฉันนอนนิ่งๆ มองเพดานที่มืดสนิท แล้วรู้สึกว่าทุกจังหวะการเต้นนั้นคือของขวัญ หัวใจที่ยังเต้น หมายถึงชีวิตที่ยังอยู่ และชีวิตที่ยังอยู่คือโอกาส ที่จะรัก จะเรียนรู้ และใช้เวลาอย่างมีค่า ความตายอาจอยู่ไม่ไกล แต่มันไม่ได้ทำให้น่ากลัว ตรงกันข้าม มันทำให้ทุกวินาทีตอนนี้เต็มไปด้วยความหมาย เสียงหัวใจนั้นจึงเป็นเสียงที่ปลอบโยนที่ดีที่สุด ก่อนจะค่อยๆหลับตาลง ความเงียบไม่ใช่ความเหงา สุดท้ายแล้ว ธรรมชาติทั้งหมดที่ฉันได้เจอ ทั้งแผ่นดินที่สั่นสะเทือน พายุที่โหมกระหน่ำ น้ำที่ท่วมล้น ดินที่ถล่ม รวมถึงคืนที่สงบที่สุด ล้วนบอกบทเรียนเดียวกันว่า ไม่มีสิ่งใดยั่งยืน ไม่มีใครอยู่ตลอดไป และไม่มีอะไรแน่นอน แต่นั่นแหละ คือความงดงามของชีวิต ความเงียบจึงไม่ใช่ความเหงา แต่คือเพื่อนที่พาเราได้กลับมาเจอตัวเอง เป็นอ้อมกอดที่ทำให้ใจสงบ และเป็นสะพานที่พาเราไปสู่การยอมรับ คืนนี้ฉันขออวยพรให้คุณได้พักกาย พักใจ และปล่อยทุกสิ่งที่แบกไว้ลง แล้วให้ความเงียบโอบกอดคุณ เข้าสู่ห้วงนิทราอย่างอ่อนโยน